สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ ชื่อนายธนิตทองดวง ชื่อเล่นชื่อบอลปัจจุบันปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่น เป็นเป็นคนขอนแก่นแม่นบ่คะ
เอ่อเป็นคนเกิดสารคามมาใหญ่ลอยเอ็ดแล้วก็มาเรียนขอนแก่น
อ่าโอเค เป็นเป็นคนสมอง <laughs> อ่ะมื้อนี้คือได้ได้ตัดสินใจมาสมัครหมอลำไอดอลค่ะ
จ้ะ อันคันเซียวอีหลีกะอันมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะบัดนี้
มากินก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นก็เลยว่ามีอ่าสมัครหมอลำไอดอลก็เลยมาลองเบิ่ง
ก็เลยมาลองเบิงก็เลยได้ติดเขารอบออดิชั่นซ้ำปกติร้องหมอลำบอ
ปกติกะลองเรียนๆหัวๆค่ะ
อืมลอง
เพราะว่า
ฟิวในห้องน้ำสิบอก
แม่ลองไปครับรถไปก็ลองไปคนซาว่าเป็นบ้าเลย
<laughs> อ๋อ อ๋อโอเค แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ร้องเป็นอาชีพ
ไม่ครับ
ไม่เคยประกวดเวทีไหนมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเวทีแรก วันนี้เตรียมอะไรมาโชว์ค่ะ
เอ่อวันนี้เตรียมเป็นลำขอนแก่นนี่แหละค่ะเป็นเพลงมาลองสู่ฟัง
เพลงอะไรคะ
อ่าซานาฮักไอเดอร์
แนวไหน ใช่ไหมคะไอเดอร์เป็นเป็นหมอลำเนาะเป็นแนวหมอลำอ่ะโอเคมาลำขอนแก่นกับชนะฮักไอเดอร์
แม่ แม่ ขอนแก่นสักหน่อยเนาะ
ค่ะ
ดวงฤทัยอุ่นยิ่งงามยิ่งสุริโยปานโนโพภาพัดเกิงผ้าอุลาชื่นปานในยืนแย่งลาเป็นหลักพาพอสนหมโอ้ยความมีลางเรือเข้ามาโหมสมมโนไฟเนียนแยงลาสาลือ
โอเคค่ะ ก่อนต่อไปเลยค่ะ
เพลงนะครับ
ค่ะ
ดึกดื่นเดือนบ่แจ้งบ่มีแสงที่สว่างเมื่อคือทางอายในใจน้องส่องบ่มีและจังว่าในชาตินี้อ้ายนั้นฮักแต่เธอละอายสาธุเด้อสาสิมามีใจหากอีสายแน่เด้อน้อ
โอเค
ง
ถือว่าน้ำเสียงดีเลย ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ล่ำล่ำขอนแก่นได้ถึงสังวาสปาดคือว่าไปหาประกวดไปหยังเเนี่ยนี่ ของแถบเพชรในตุ่มตัวนี้ แต่คือพอพอมาลำกรศาสนาฮักไอเดอร์หวยมนแค้นกับกระมวลนะคะนำเสียงดีเลยนะคะถ้าโอ้ใส่สุดเพชรใส่หยังเข้าไปนี่คือเลยได้นี่ออกขึ้นนี่คือเลยนะคะจังไดกะฝึกฝนต่อไปเป็นกำลังใจให้นะคะ มารอลุ้นกันว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ